แม้ร่ำรวยแต่ไม่เคยคิดอวดบ้าน หนุ่มเอสกันตพงศ์นักแสดงมากความสามารถระดับพระเอกช่องเจ็ด มีผลงานมากมายและได้รับความนิยมและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนละครหลายเรื่อง ปัจจุบันหนุ่มเอสได้สร้างครอบครัวที่แสนน่ารักและอบอุ่นกับภรรยาสาวสวยชาวเยอรมัน และมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องวาเลนติน่า ที่ปัจจุบันครอบครัวคุณเอสได้พากันกลับมาใช้ชีวิตที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้จะขอพาทุกคนไปชมบ้านของพระเอกหนุ่มคนนี้กันค่ะ โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีพื้นที่กว่าสองไร่ ที่ตั้งอยู่ที่พัทยา โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่คุณพ่อของหนุ่มเอสตัดสินใจซื้อไว้ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และดูแลมาเรื่อยๆ โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเจ้าของหมู่บ้าน เพื่อนของคุณพ่อคุณเอสมาก่อน ในตอนแรกเขาได้ชวนคุณพ่อคุณเอสมาซื้อบ้านหลังอื่นในหมู่บ้าน แต่คุณพ่อถูกใจบ้านหลังนี้จึงขอซื้อต่อหลังนี้แทน ทั้งนี้หนุ่มเอสยังเผยอีกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อบอุ่น ไม่เหมือนกับบ้านที่กรุงเทพ ซึ่งเป็นบ้านที่ทุกคนใช้พักอาศัยแต่ทุกคนไม่ได้เจอหน้ากัน ซึ่งเมื่อไหร่ที่ได้มาพักผ่อนบ้านหลังนี้ บ้านที่พัทยา ก็จะรู้แล้วว่าทุกคนจะว่างมาเจอกันและอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานั่นเอง สำหรับเรื่องราวความรักของหนุ่มเอสกับภรรยาสาวชาวเยอรมัน เจ้าตัวเคยมาเปิดใจเอาไว้ ด้วยวัฒนธรรมที่ต่างกันต้องปรับเยอะไหม เอสได้บอกว่าโชคดีที่คริสติน่าเขามีนิสัยเหมือนคนไทย เขามีความเป็นกุลสตรี แม่บ้านแม่เรือน และมีความเป็นฝรั่ง คือเป็นคนชัดเจน ตรงไปตรงมา กล้าติ กล้าแนะนำเรา ซึ่งผู้หญิงไทยบางครั้งก็กลัวแฟนจะเสียหน้า แต่เราชอบให้พูดมากกว่า แสดงว่าเขาเคยทำอาหารให้กินใช่ไหม เอ็ดได้บอกว่า ใช่ครับ เขาเรียบร้อย คนเยอรมันเขามีระเบียบ มีปัญหานิดนึง แรกๆเพราะว่าช่วงแรกๆ เวลาอยู่บ้านผมค่อนข้างทิ้งตัว แต่หลังๆพออยู่กับเขาก็เนียบนิดนึง ต้องปรับจูน ส่วนเรื่องระยะทางไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาไปไปมาๆอยู่แล้ว ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าผมเป็นดารา แต่ตอนนี้รู้แล้วครับ พอรู้เขาก็เขินๆงงๆ ผมค่อนข้างสบายใจ เขาเป็นฝรั่ง แต่เขาวางตัว ถือตัวแบบกุลสตรี เขาเลยชนะใจเราตรงนี้ด้วย เขาอายุน้อยกว่าผมสามปีครับ เมื่อถามว่าถูกใจสาวต่างชาติใช่ไหม เอ็ดได้บอกว่าแฟนคนที่ผ่านมาเป็นคนเกาหลี เวียดนามก็มี สาวไทยก็มีครับ แต่ผมโดนผู้หญิงไทยหักอก เลยเบนเข็มมาต่างชาติ ด้วยสีผิวเราแล้ว เป็นที่นิยมในต่างประเทศ เขาบอกว่าผมซีดไป ผมก็ถามว่านี่ซีดแล้วเหรอ คือเขานอนอาบแดดทุกวัน แต่เวลาเราไปกับเขาเราก็กางร่ม